สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้จะมาแนะนำ 10 เกมที่มีเนื้อเรื่องที่ยอดเยี่ยมที่สุด ที่จะพาเพื่อนๆดำดิ่งสู่โลกแห่งอารมณ์ ความตื่นเต้น และความประทับใจ ถ้าเพื่อนๆเป็นสายเกมที่ชื่นชอบเนื้อเรื่องที่เข้มข้น ต้องไม่ควรพลาดคลิปนี้อย่างแน่นอน มาดูกันว่าจะมีเกมอะไรกันบ้าง ที่จะสร้างความประทับใจจนอยู่ใน list ของผมไปชมกันเลยครับ เกมที่ 1 ใน Heavy Rain เพื่อนๆ จะได้สวมบทบาทเป็นตัวละครหลากหลายตัว ที่เชื่อมโยงกันผ่านการตามหาฆาตกรโอมิกาลิคิลเลอร์เนื้อเรื่องที่ลึกซึ้ง และตัวเลือกที่ส่งผลกระทบต่อบทสรุปทำให้เกมนี้เป็นเหมือนภาพยนตร์ที่เพื่อนๆกำหนดได้เอง จุดหักมุมที่น่าประทับใจ และการเล่าเรื่องที่เข้มข้นทำให้เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่เป็นแนวเนื้อเรื่องที่ดีที่สุดมากเลยครับ เกมที่ 2 Mass Effect 2 เป็นเกมที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น และตัวละครที่มีเอกลักษณ์ และทีมของเขาต้องเผชิญกับภารกิจที่เต็มไปด้วยความอันตราย ทุกตัวเลือกของเพื่อนๆ จะส่งผลต่อความสัมพันธ์กับตัวละครอื่นๆ และบทสรุปของเนื้อเรื่อง คือการเล่าเรื่องที่น่าประทับใจ และการพัฒนาตัวละครที่ลึกซึ้งทำให้เกมนี้ยังคงเป็นที่น่าพูดถึงในวงการเกมจนถึงปัจจุบันนี้อีกด้วยครับ เกมที่ 3 Detroit Become Human เป็นการเล่าเรื่องที่ผสมผสานระหว่างประเด็นทางจริยธรรม และการเลือกเดินทางชีวิตในโลกที่มนุษย์และ Android ต้องอยู่ร่วมกัน ตัวละครอย่างคาร่า คอนเนอร์ และมาคัส ที่ต่างมีเส้นทางเนื้อเรื่องที่สะท้อนถึงแง่มุมต่างๆ ของสังคมและความเป็นมนุษย์ การตัดสินใจของเพื่อนๆ สามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของตัวละครได้อย่างมหาศาลทำให้เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่าเรื่องได้อย่างน่าประทับใจอีกด้วยครับ เกมที่ 4 Life is Strange เป็นเกมที่สำรวจเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของวัยรุ่นแมคเคอร์ฟิลด์ที่ค้นพบว่าเธอสามารถย้อนเวลาได้ เรื่องราวของเกมนี้ที่เต็มไปด้วยความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน การเติบโตในช่วงวัยรุ่น และผลกระทบจากการเลือกการตัดสินใจของเพื่อนๆ ฉากจบที่มีหลากหลาย และบทสนทนาที่ลึกซึ้งทำให้เกมนี้เป็นที่น่าจดจำในฐานะเกมเนื้อเรื่องที่มีทรงพลังอีกด้วย เกมที่ 5 The Witcher 3 Wild Hunt แค่ไม่ได้เป็นเกม RPG ทั่วไป แต่มันคือประสบการณ์ของการดำดิ่งสู่โลกที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่ซับซ้อน Geralt of Rivia ที่ต้องออกเดินทางตามหาซีรีในโลกที่เต็มไปด้วยสงครามและเวทมนต์ ตัวเลือกของเพื่อนๆ จะมีผลกระทบทั้งต่อเนื้อเรื่อง และความสัมพันธ์กับตัวละครอื่นๆ ซึ่งทำให้เกมนี้เป็นเกมที่เพื่อนๆทุกคนควรลองมาสัมผัสอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งครับ เกมที่ 6 หากเพื่อนๆที่ชื่นชอบเนื้อเรื่องที่ซับซ้อนและลึกซึ้ง Bioshock Infinite เกมนี้จะไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวัง เกมนี้จะเล่าเรื่องถึงการเดินทางของบูเกอร์เดวิดและอลิซาเบธที่อยู่ในเมืองโคลัมเบีย ที่เต็มไปด้วยปรัชญา การเมือง และแนวคิดของจักรวาลคู่ขนาน จุดหักมุมในตอนจบของเกม ถือเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่น่าจดจำที่สุดในวงการเกม และทำให้เพื่อนๆตั้งคำถามเกี่ยวกับความเป็นจริงและการเลือกในชีวิต เกมที่ 7 Cyberpunk 2077 แม้จะเปิดตัวด้วยปัญหาหลาย ๆ อย่าง แต่ก็ยังคงมีเนื้อเรื่องที่เต็มไปด้วยประเด็นสังคม และความเป็นมนุษย์ที่น่าค้นหา เรื่องราวของวีและจอห์นนี่ซิลเวอร์แฮมที่เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง ในโลกที่เทคโนโลยีควบคุมชีวิตของมนุษย์ ตัวเลือกของเพื่อน ๆ สามารถเปลี่ยนเส้นทางเนื้อเรื่องได้หลากหลายรูปแบบ และธีมของเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับอัตลักษณ์และความฝันที่สูญเสียทำให้เกมนี้ทรงพลังในแง่ในการเล่าเรื่องมาก ๆ เลยครับ เกมที่ 8 การกลับมาของ God of War ในปี 2018 ไม่ได้เป็นเพียงแค่เกมแอคชั่นเท่านั้น แต่คือเรื่องราวของพ่อและลูกชาย ที่พยายามสร้างสายสัมพันธ์ ผ่านการเดินทางของโลกในตำนานนอร์ส เคียโทสพ่อที่เคร่งขรึม ที่ต้องเรียนรู้ที่จะเป็นพ่อที่ดี ในขณะที่เอทริสลูกชายของเขากำลังค้นพบตัวเอง เกมนี้ถ่ายทอดประเด็นของความรัก ความเสียสละ และการเรียนรู้ที่จะให้อภัยผู้อื่น ในแบบที่เพื่อนๆทุกคนสามารถเข้าใจกันได้ เกมที่ 9 ไม่มีอะไรจะเทียบได้กับความยิ่งใหญ่ของเนื้อเรื่องใน Red Dead Redemption 2 เกมนี้จะเล่าถึงการล่มสลายของยุคคาวบอย ผ่านมุมมองของอาร์เธอร์ มอร์แกน สมาชิกแก๊งแวนเดอร์ลิน ที่ต้องเผชิญกับการตัดสินใจเกี่ยวกับมิตรภาพ ความซื่อสัตย์และศีลธรรม ฉากจบของเกมทำให้เพื่อนๆต้องคิดถึงความหมายของคำว่าชีวิตและความเสียสละ ด้วยการพัฒนาของตัวละครที่สมจริง และการเล่าเรื่องที่ยอดเยี่ยม Red Dead Redemption 2 เป็นเหมือนนวนิยายที่มีชีวิตในโลกของเกม เกมสุดท้ายเป็นเกมที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวาง อย่าง The Last of Us 2 เป็นเกมที่ถ่ายทอดเรื่องราวความซับซ้อนของอารมณ์มนุษย์ ผ่านการเดินทางของเอลลี่ ในการเผชิญหน้ากับความสูญเสีย และการล้างแค้น เนื้อเรื่องที่เจาะลึกถึงความขัดแย้งของจิตใจที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง และผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการตัดสินใจในสถานการณ์ที่เลวร้าย บทสนทนาและฉากที่เต็มไปด้วยอารมณ์ทำให้เพื่อนๆรู้สึกเชื่อมโยงกับตัวละครอย่างลึกซึ้ง The Last of Us 2 เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการเล่าเรื่องที่ทรงพลังที่สุดในโลกของวิดีโอเกมอีกด้วยครับ และนี่ก็คือ 10 เกมที่มีเนื้อเรื่องยอดเยี่ยม ที่ได้คัดเลือกมานำเสนอ แต่ละตัวเกมมีความพิเศษ และสร้างประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้รับไอเดียไปเล่นเกมใหม่ๆ หรืออาจจะย้อนกลับไปสัมผัสกับเกมที่เพื่อนๆชื่นชอบอีกครั้ง ถ้าเพื่อนๆมีเกมอยู่ในใจที่คิดว่าสมควรอยู่ใน list นี้ อย่าลืมมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็ฝากช่องของผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ